เรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่บังเอิญได้ค้นพบว่าความฝันของมนุษย์ในทุกคืนนั้น มีเบื้องหลังการทำงานเป็นสตูดิโอแห่งฝัน และดินแดนลึกลับที่ถูกซุกซ่อนไว้ ซึ่งมีกฎต้องห้ามบางอย่างเกี่ยวกับมัน โชคร้ายที่เธอทำผิดกฎ และอาจติดอยู่ในความฝันตลอดกาล สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Dream Builder นักสร้างฝันปี สองพันยี่สิบ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ ห้าสิบห้า ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ สนุกไปกับความบันเทิงหลากหลายบน Netflix และแอปสตรีมมิ่งอื่นๆที่คุณเลือกได้ใน Shark Premium โลกแห่งตารางหมากรุกที่ซึ่งสองพ่อลูกเล่นหมากรุกกันอย่างสงบสุขท่ามกลางโลกแห่งความฝันที่สวยงาม จนกระทั่งมันได้แปรเปลี่ยนไปในชั่วพริบตา พายุลูกใหญ่และสายฟ้าฟาด โลกกระดานหมากรุกของพวกเขาแยกออกจากกัน ก่อนที่เด็กสาวสะดุ้งโหยงตื่นขึ้นมา บนเตียงที่เธอคุ้นเคย เด็กสาวช่างฝันมีชื่อว่ามีนาและกำลังฟังเพลงของคุณแม่ ที่แยกตัวออกไปเป็นศิลปินทำให้เธออาศัยอยู่กับพ่อเพียงลำพัง ถึงกระนั้นคุณแม่ที่จากไปมักส่งจดหมายมาให้เธอเสมอ ถึงแม้จดหมายทุกฉบับจะเป็นบัตรคอนเสิร์ตและคำกล่าวทักทายสั้นๆ แต่มันไม่เคยลบรอยแผลในจิตใจของมินน่าได้เลย เธอเองรู้สึกเหงานิดๆ ถึงแม้จะมีสัตว์เลี้ยงเป็นหนูตัวอ้วนที่รัก วีโก้ ซึ่งมาทานมื้อเช้ากับเธอประจำ และนอนบนเตียงกับเธอทุกคืน รวมถึงคุณพ่อที่มีอารมณ์ขัน และทำให้วันที่เศร้าโศกของมิน่ากลายเป็นวันที่สดใสในทุกเช้า สองพ่อลูกเต้นรำด้วยดนตรีอิตาลีที่พวกเขาชื่นชอบ และช่วยกันทำความสะอาดสวนหน้าบ้าน พวกเขาหยอกล้อกันเหมือนเคย จนกระทั่งข้อความหนึ่งเด้งเข้ามาจากโทรศัพท์ของคุณพ่อ อีกฝ่ายจึงยื่นให้ดูว่าคือรูปภาพของเฮเลนาแฟนสาวคนใหม่ในมื้อกลางวันอาทิตย์ที่แล้ว นอกเหนือจากแฟนใหม่ของพ่อ และสีหน้าบึ้งตึงของมิน่ายังมีเด็กสาวผมสีทองคนหนึ่งที่จ้องโทรศัพท์ไม่เคยหยุด เธอคนนั้นคือลูกของภรรยาคนใหม่ เจนนี่ ซึ่งมิน่าไม่ค่อยชอบมากนักกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ เพราะเมื่อรุ่งเช้ามาถึง พวกเขาจะย้ายมาที่บ้าน และกลายเป็นครอบครัวใหม่ของเธอ ทั้งที่มินน่าก็คิดว่าตัวเธอมีพ่อคนเดียวก็ดีอยู่แล้ว และไม่อยากจะได้ใครเข้ามาอีก คุณพ่อจ้องมองใบหน้าที่โศกเศร้าของลูกสาว เขารู้ว่าลึกๆในใจ สาเหตุที่อีกฝ่ายไม่อยากมีครอบครัว เพราะกลัวจะสูญเสียมันไปอีก จึงบอกกับลูกผู้อับโชค ว่าบางทีเราอาจจะลองมันดูอีกครั้ง นั่นทำให้ลูกสาวตกลงเปิดใจอีกคราและทันทีที่เธอหลับตาลง มินนากลับเข้ามาในโลกแห่งความฝันที่ซึ่งเธอเป็นอิสระและโบยบินไปบนก้อนเมฆเหมือนกับนกตัวหนึ่ง โลกหลังแสงตะวันแห่งนี้ เปรียบเสมือน safe zone สำหรับเธอ จนกระทั่งในคืนนี้มันเปลี่ยนไป เมื่อความฝันของมินนาเกิดข้อผิดพลาด ระหว่างที่เธอกำลังโบยบิน กลับมีช่องโหว่อยู่กลางอากาศ และเมฆที่เป็นไม้ก็ตกลงมา มินนาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเธอส่องสายตาเข้าไปในช่องโหว่นั้นทำให้เธอรู้ว่าภายใต้โลกแห่งฝันมีเครื่องจักรตัวเล็กตัวน้อยทำงานอยู่และนั่นรวมถึงหัวหน้าของพวกเขาที่ดูกังวลและตกใจมากๆอีกฝ่ายพูดตะโกนเร่งรีบไปทั่วและเอ่ยถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นรวมถึงคำสั่งที่บอกให้ปลุกนักฝันทันทีและเมื่อคันโยกถูกดึงลงมินนาจึงตื่นขึ้นมาบนเตียงที่คุ้นเคยช่างเป็นฝันที่แปลกเอามากๆก่อนที่ครอบครัวใหม่จะปรากฏตัวในเช้านั้นจึงกลายเป็นเช้าที่ไม่เหมือนกับในทุกวันเฮเลนากล่าวทักทายเธออย่างเป็นมิตรอีกฝ่ายเอ็นดูมินนาเหมือนกับลูกคนหนึ่งนั่นทำให้เธอคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเว้นเสียแต่ลูกสาวของเธอที่การปรากฏตัวมาครั้งแรกก็ก่อปัญหาแล้วนอกเหนือจากการเปิดประตูเสียงดังในบ้านที่เคยสงบสุขเจนนี่โผล่มาพร้อมกับโทรศัพท์คู่ใจและเริ่มใช้โทรศัพท์ถ่ายไปทั่วบ้านรวมถึงกล่าวทักว่าพ่อของเธอนั้นเหมือนกับลิงเรื่องที่เขามีขนตามตัวมากเกินไปซึ่งนั่นบ่งบอกว่าเธออาจเป็นเด็กเสียมารยาทรวมถึงการโผล่ตัวเข้ามาขอถ่ายรูปกับมินาโดยที่เธอยังไม่ทันได้ยินยอมนี่ยังไม่นับเรื่องที่อีกฝ่ายตำหนิเสื้อผ้าของมิน่าว่ามันดูเชยรวมถึงแย่งเตียงโปรดของเธอไปทำให้การเจอหน้ากันครั้งแรกของพวกเขาไม่ค่อยน่าพึงพอใจนักอีกทั้งเจนนี่ยังเกลียดสัตว์เลี้ยงของมิน่าและทำท่าขยักขยงมันเหมือนกับหนูผีทั้งที่ความจริงมันคือแฮมสเตอร์นอกจากน่ารักยังไม่มีพิษมีภัยแต่เจนนี่ยังคงโวยวายไม่หยุดและเรียกหาแม่เหมือนกับทุกครั้งเพราะบอกอีกฝ่ายว่าตนจะไม่นอนกับหนูซึ่งอาจกัดเธอและติดเชื้อได้ขณะที่มิน่ากำลังอธิบายว่าวีโก้นั้นไม่กัดใครและเขาก็สะอาดมากแต่เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายคุณพ่อบอกให้มิน่าต้องปรับตัวและขังวีโก้ไว้ในกรงมิน่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำตามถึงจะเป็นเช้าที่แย่แต่คืนนั้นมื้อค่ำก็ดีเมื่อเธอทำซุปที่โปรดปรานกับคุณพ่อขณะที่เจนนี่รับสายของคุณพ่อที่เธอคิดถึงแต่อีกฝ่ายกลับโทรผิดเท่านั้นหลังจากที่อีกฝ่ายตัดสายไปก็รู้สึกอิจฉามินน่านิดๆที่อีกฝ่ายสนิทกับพ่อไม่เหมือนกับตนทำให้พอมาถึงที่ห้องอาหารเธอตัดสินใจปิดเพลงอิตาลีและบอกว่าตนนั้นจะไม่กินซุปจืดๆแต่จะกินซูชิแทนถึงแม้คุณแม่จะขอให้ลูกลองซุปรสเด็ดของสามีใหม่เธอแต่เจนนี่ยังยืนกรานว่าเธอจะกินซูชิทำให้พ่อแม่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเปลี่ยนเมนูในคืนนี้มิน่ารู้สึกไม่พอใจนักแต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องลองเปิดใจตามที่ตกลงและสัญญากับคุณพ่อไว้ไม่ใช่แค่นั้นพอมื้อค่ำของพวกเขามาถึงแทนที่จะรีบกินอย่างทันทีเจนนี่กลับใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงในการถ่ายรูปเซลฟี่ลงอินสตาแกรมที่มีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนและสั่งให้พ่อของมิน่าจัดไฟและโยกไปมาอย่างมืออาชีพทำเอามิน่าไม่พอใจหนักเข้าไปอีกและเลือกจะกินทันทีอย่างไม่สนใจอีกฝ่ายเหมือนกับที่อีกฝ่ายไม่เคยสนใจเธอมิน่าเริ่มโวยวายเสียงดังว่าทั้งหมดนี้ไม่ส่งผลดีเลยถึงแม้คุณพ่อจะบอกให้เธอใจเย็นแต่มิน่าก็คิดว่าครั้งนี้มันเกินไป ก่อนจะกลับขึ้นไปบนห้องนอนบนเตียงที่ไม่ค่อยดีนักและทนฟังเสียงข้อความที่เด้งไม่หยุดจากอีกฝ่ายแต่หลังจากที่มิน่านอนหลับเธอกลับเข้ามาในโลกแห่งความฝันอีกครั้งและด้วยบรรยากาศที่เป็นแบบเดิมทำให้เธอนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้สาวน้อยตัดสินใจลงมาจากกระดานที่ลอยอยู่บนฟ้าสู่พื้นซึ่งเป็นฉากและไม่ค่อยสูงมากนักเธอเห็นรอยแยกเหมือนกับฝันคืนนั้นและในคืนนี้มีเสียงซุบซิบเล็ดรอดออกมาเธอตัดสินใจเข้าไปและเห็นหุ่นยนต์ตัวจิ๋วนับสิบตัวรวมถึงหัวหน้าของพวกมันที่เป็นตัวสีฟ้าอีกฝ่ายดูตกตะลึงเหมือนกับเห็นดาราเขาดูทึ่งมากเมื่อเห็นมินน่าอยู่ตรงหน้าแต่ก็เพิ่งนึกได้ว่าอีกฝ่ายไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้เลยพยายามผลักมินน่าให้กลับเข้าไปในความฝันของเธอทั้งสองเริ่มพูดคุยกันและหัวหน้าตัวสีฟ้าบอกว่านี่มันผิดกฎถึงจะพูดแบบนั้นก็หยุดความสงสัยของเด็กสาวช่างฝันไม่ได้เธอตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเบื้องหลังที่สวยงามของโลกแห่งความฝันคือโลกอีกใบที่สิ่งมีชีวิตนั้นทำงานเพื่อความฝันในทุกคืนรางรถไฟที่ทอดยาวและฉากต่างๆที่ดูน่ามหัศจรรย์นั้นทำเอามิน่าประทับใจมากๆและอยากจะรู้จักโลกเบื้องหลังแห่งความฝันมากกว่านี้คนตัวสีฟ้ามีชื่อว่ากราฟซึ่งยังคงย้ำว่านี่มันผิดกฎมิน่าไม่ควรได้เห็นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเกิดมาจากข้อผิดพลาดแต่นั่นก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามิน่ารู้สึกตื่นเต้นและประทับใจกับโลกที่เห็นจริงๆจนกระทั่งกราฟสังเกตเห็นถึงชายคนหนึ่งที่กำลังมาถึงอีกฝ่ายคือสารวัตรที่คอยตรวจตรางานต่างๆของคนทำฝันอย่างกราฟทำให้หลังจากบอกให้มินน่าไปหลบที่หลังกล่องเขาก็ถูกตำหนิต่อว่าเรื่องที่มีช่องโหว่ในฉากแห่งความฝันกราฟบอกกับหัวหน้างานว่าตนจะจัดการเรื่องนี้อย่างทันทีอีกฝ่ายจึงข่มขู่ว่าหากนักฝันก้าวออกมาจากฝันของตัวเองนายก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นและตัวนายจะลงเอยยังไงกราฟที่รู้สึกหวาดกลัวอย่างสุดขีดจึงตอบปากรับคำขณะที่ทั้งสองกำลังมีปากเสียงกันมินน่าก็เผลอตกลงไปด้านล่างบนตัวของวานที่แหวกว่ายไปตามกาแล็กซี่ที่สวยงามก่อนที่เธอจะถูกดีดตัวเข้ามาที่ station แห่งความฝันของคุณพ่อที่ซึ่งมีหัวหน้างานเหมือนกับกราฟคอยดูแลอยู่อีกฝ่ายกินปลากระป๋องอย่างอร็ดอร่อยก่อนที่เวลาทำงานจะมาถึงและนั่นรวมถึงสคริปต์และกำหนดการต่างๆของความฝันในครั้งนี้เขารีบสั่งให้หุ่นตัวเล็กทั้งหลายเริ่มทำงานจัดฉากอย่างทันทีพวกเขาใช้เวลาเพียงชั่วครู่ก็สามารถสร้างความฝันที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาซึ่งคือฉากบนทะเลทรายที่มีของขวัญมากมายอยู่บนโต๊ะและนั่นรวมถึงมินาที่ต้องเข้าร่วมฉากในครั้งนี้ด้วยอีกฝ่ายจูงมือมาที่หน้างานและบอกว่าเรามีเวลาไม่มากแล้วรีบอ่านบทและนำเค้กออกไปมิน่ารู้สึกมึนงงเล็กน้อยไม่อยากรู้ว่าตนต้องทำอะไรแบบนี้ก่อนที่ความฝันจะเริ่มขึ้นหรือก็คือคุณพ่อปรากฏตัวมาในความฝันของตัวเองและมิน่าเริ่มทำตามสคริปต์ที่เขียนไว้ซึ่งคือการยื่นเค้กวันเกิดให้กับพ่อที่รักแต่สิ่งที่เปลี่ยนไป และสิ่งที่มินน่าไม่คาดคิด คือจานที่เธอถือมาแทนที่จะเป็นเค้กวันเกิด กลับเป็นปลากระป๋องที่มีรสชาติเค็มและเปรี้ยว อีกฝ่ายรู้สึกตกใจไม่น้อย แต่พอได้ชิมมันก็ถึงกับติดใจ ความฝันยังคงดำเนินต่อ ก่อนที่คุณพ่อจะเปลี่ยนฉาก ผู้กำกับความฝันประหลาดใจ ถึงแม้จะผิดสคริปต์ แต่คุณพ่อที่เป็นนักฝันในครั้งนี้ก็ดูปลื้มมากๆ เชกเช่นเดียวกันกับมิน่าที่ดีใจซึ่งตนเป็นส่วนหนึ่งของความฝันคุณพ่อ แต่แล้วมิน่าอีกคนก็โผล่มา และปรากฏว่าคนในฉากรวมถึงตัวเธอ นั้นเป็นเอเลี่ยนหลากสี ซึ่งเป็นนักแสดงในโลกแห่งความฝัน และก่อนหน้านี้ผู้กำกับเข้าใจผิด คิดว่าเธอเป็นหนึ่งในนักแสดง ทั้งที่เธอเป็นมินน่าตัวจริง ไม่นานกราฟก็มารับ เขารู้สึกตกใจมากเมื่อมินน่าหายไป แต่ก็ดีใจที่เจอเธอแล้ว เพราะหนึ่งในกฎต้องห้ามในโลกแห่งความฝันนี้ นอกเหนือจากนักฝันห้ามออกมาจากฝันของตัวเอง ก็ห้ามไปที่ฝันของคนอื่น เหมือนกับที่มินน่าทำก่อนหน้า ถึงแม้กราฟจะบ่นด่าแค่ไหน มันก็ไม่เคยเปลี่ยนบรรยากาศโลกหลังความฝันที่มินน่าได้พบเจอ มันหลากหลายและสวยงาม เต็มไปด้วยฉากสีตระการตา และรางรถไฟที่ยาวเหยียด ทำให้การเจอกันครั้งนี้ มินน่าได้รู้ว่าทุกคนมีเวทีความฝันเป็นของตัวเอง รวมถึงผู้กำกับและทีมงานของพวกเขา ทันทีที่กลับมากราฟรีบดึงคันโยกทันที ทำให้มินน่าตื่นขึ้นในเตียงที่ผุพัง และข้างๆคือเจนนี่ที่เล่นโทรศัพท์อย่างไม่แปรเปลี่ยน ในมื้อเช้าที่มีน่าให้อาหารวีโก้เหมือนกับทุกวัน ในเช้านี้มันเปลี่ยนไป เมื่อเจนนี่ปรากฏตัวและเทชามของหนูทิ้ง พร้อมบอกว่าหนูผีตัวนี้จะทำให้เราทั้งบ้านติดแบคทีเรีย เจนนี่ยังคงฟ้องแม่ของเธอเหมือนกับทุกครั้ง และในครั้งนี้เธอบอกว่าเราควรส่งหนูตัวนี้ไปยังบ้านพักพิงหรือที่อื่น เพราะมันน่าขยักแขยง ขณะที่คุณพ่อซึ่งเพิ่งตื่น และบอกถึงความฝันที่แปลกประหลาดของตัวเอง ว่าในวันเกิดของเขาแทนที่จะได้กินเค้กแต่ได้กินปลากระป๋องที่ชอบ และในเช้าวันนี้เขาก็หามันมากินจนได้ ทุกคนประหลาดใจมากๆ เว้นเสียแต่มิน่าที่รู้ว่าเบื้องหลังเรื่องนี้เป็นฝีมือของเธอ ในคืนนั้นมีน่าได้บอกกับคุณพ่อว่าเธอจะไม่ส่งสัตว์เลี้ยงไปที่ไหนเด็ดขาด คุณพ่อเองก็เห็นด้วย จึงบอกว่าในรุ่งเช้าเราจะมาพูดคุยเพื่อแก้ปัญหากัน พวกเราสี่คนแน่นอนว่าต้องมีการปรับตัว แล้วเราจะตกลงกันในวันพรุ่งนี้ ขณะที่เจนนี่ซึ่งได้ยินบทสนทนาทุกอย่างได้บอกว่าคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายที่เธอได้นอนกับหนูสกปรกของเธอ เพราะในวันพรุ่งนี้ฉันมั่นใจว่าแม่ของฉันจะต้องเอามันออกไปแน่ แม่ทำตามคำขอเสมอ และฉันมักได้รับสิ่งที่ต้องการ มินน่ารู้สึกโกรธปนเศร้า และทางเลือกของเธอมีไม่มากนัก นอกจากต้องแก้ไขมัน แต่ไม่ใช่สำหรับโลกนี้ แต่เป็นโลกแห่งความฝัน เพราะทันทีที่เธอหลับตาลง และควรจะอยู่ในโลกแห่งฝันที่สวยงาม ที่ซึ่งกราฟจัดเตรียมมาให้เป็นอย่างดี มินน่ากลับไม่สนใจสิ่งเหล่านั้น และเรียกร้องหาผู้กำกับความฝันของเธอ ในทีแรกอีกฝ่ายไม่ได้ตอบกลับ แต่มินน่าก็บอกถึงปัญหาของตนว่าสัตว์เลี้ยงของเธอกำลังจะถูกย้าย และเธอไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น เด็กสาวเริ่มร้องไห้ออกมา ผู้กำกับใจอ่อนทนไม่ได้ ก่อนจะปรากฏตัวมาที่ด้านหลังของเธอเพื่อถามปัญหาที่เกิดขึ้นอีกครั้งมิน่าตอบกลับว่าตอนนี้เธอมีพี่สาวที่ใจร้ายมากๆและอยากจะกำจัดสัตว์เลี้ยงที่รักของเธอไปและเธอต้องการเปลี่ยนใจอีกฝ่ายก่อนจะรุ่งเช้าและคิดว่าโลกแห่งความฝันคือสถานที่หนึ่งเดียวที่จะแก้ไขเรื่องนี้ได้ซึ่งพิสูจน์มาแล้วจากคุณพ่อของเธอที่กินปลากระป๋องกราฟรีบตอบกลับสาวช่างฝันทันทีว่านั่นมันผิดกฎมากๆกับการเปลี่ยนแปลงความฝันของคนอื่นแต่สาวน้อยยังคงขอร้องอีกครั้งเธอรู้ดีว่านั่นมันผิดกฎแต่เธอต้องการมันจริงๆเธอไม่อยากสูญเสียวีโก้ไปกราฟที่เห็นไม่ได้ก็ใจอ่อนและเขาตกลงจะทำตามเพียงแต่นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายและมิน่าต้องให้คำสัญญาว่าจะไม่ออกจากความฝันของตัวเองอีกอีกฝ่ายรีบตอบตกลงทันทีทำให้กราฟไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องแหกกฎของตัวเองและพาสาวช่างฝันจอมวุ่นมายังความฝันของเจนนี่ที่ซึ่งเธอเป็นเซเลบดาราท่ามกลางบรรดาแฟนคลับนับพันคนกราฟใช้เวลาเพียงครู่เดียวในการเปลี่ยนแปลงความฝันของเจนนี่ให้กลายเป็นเวทีจัดแสดงโชว์ของหนูวีโก้ตัวยักษ์ที่เต้นเพลงโปรดของเจนนี่ได้ซึ่งควบคุมโดยรีโมทระหว่างนั้นกราฟอธิบายทุกอย่างให้กับมิน่าได้ฟังถึงวิธีการทำงานของเขาและด้วยผลลัพธ์ที่ออกมามันกลับดีเกินคาดเจนนี่เต้นกับวีโก้อย่างสนุกสนานและเธอดูชอบอีกฝ่ายสุดๆจนกระทั่งความฝันนั้นหยุดลงขณะที่หุ่นทุกตัวกำลังเก็บงานชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวมาพร้อมกับสีหน้าที่โศกเศร้าเขากล่าวทักทายกราฟประหนึ่งว่าคือเพื่อนเก่ากราฟเองก็เช่นกันนอกเหนือจากนั้นมิน่ายังสังเกตเห็นว่าพวกหุ่นยนต์นำฉากที่ใช้แล้วทิ้งลงไปยังด้านล่างที่มืดมิดเธอสงสัยว่าด้านล่างนั้นคืออะไรกราฟตอบกลับว่านั่นคือขยะแห่งความฝันสถานที่ที่พวกเราจะโยนสิ่งที่ไม่ได้ใช้แล้วลงไปยังไม่ทันที่สาวช่างฝันจะถามต่อเวลาของพวกเขาก็ไม่เหลือแล้วกราฟรีบอกให้เธอกลับไปที่ความฝันของตัวเองระหว่างทางมินน่าก็สังเกตเห็นว่ามือของตนนั้นเริ่มโปร่งใสและนั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีกราฟบอกกับอีกฝ่ายว่าอีกหนึ่งกฎข้อห้ามของที่นี้คือหากผู้ฝันอยู่ห่างจากเวทีความฝันของตัวเองมากเกินโดยเวลาที่นานเกินไปผู้ฝันจะเริ่มจางหายและกลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ตลอดกาลกลายเป็นหนึ่งในความว่างเปล่าของโลกที่มืดมิดและจะไม่ตื่นอีกตลอดไปหลังจากที่พวกเขากลับมาถึงมิน่ากล่าวขอบคุณอีกฝ่ายในการช่วยเหลือครั้งนี้ก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมาและเห็นว่าเจนนี่เดิมทีที่จะจับโทรศัพท์ในทุกเช้าเช้านี้กลับจับวีโก้มาแปรงขนเล่นซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เธอคิดว่าจะเห็นในชาตินี้ที่ซึ่งจู่ๆเจนนี่ก็รู้สึกชอบวีโก้ขึ้นมาอย่างคลั่งไคล้แต่ก็เกลียดด้วยในเวลาเดียวกันเธอตะโกนเรียกแม่ของตนและชี้ไปที่หนูผีตัวนั้นก่อนจะบอกว่าหนูรักเขาเจนนี่คว้ามากอดลูบคลำและบอกว่าตนนั้นเปลี่ยนใจแล้วทำให้เช้าวันนี้ไม่เหมือนวันอื่นเมื่อเสียงหัวเราะของสองสาวเกิดขึ้นบนโต๊ะอาหารขณะที่เจนนี่กำลังถ่ายรูปแฮมสเตอร์ตัวอ้วนสุดน่ารักจู่ๆเธอก็รู้สึกเกลียดมันและวิ่งหนีออกไปซะงั้นแต่ก็วิ่งกลับมาบอกว่ารักอีกฝ่ายและวิ่งหนีกลับไปอีกทีไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามมันก็ work สำหรับมิน่า และเธอได้เปิดดูรูปที่ถ่ายไว้และนั่นรวมถึงรูปภาพของเธอที่ถูกแอบถ่ายลงโซเชียลและผู้คนมากมายที่ต่างมาต่อว่าเสื้อผ้าสุดเชิมของเธอทั้งที่ยังไม่รู้จักเธอเลยมิน่ารู้สึกเศร้าเสียใจทำให้ก่อนนอนเธอได้วาดแบบแผนของเธอเพื่อจะนำไปใช้ในฝันคืนนี้เพราะทันทีที่เธอเข้ามาในโลกแห่งความฝันและควรจะเล่นตามน้ำเหมือนกับที่สัญญาไว้เธอกลับโผลงตัวออกไปจากฉากเพื่อไปเจอกับกราฟที่เตรียมบทอยู่มิน่ากล่าวบอกถึงปัญหาของเธอเหมือนเคยกราฟเองไม่อยากจะฟังแต่ยื่นแว่นส่องทางไกลให้กับเธอเพื่อให้เห็นชายสีส้มก่อนหน้าที่ซึ่งตอนนี้กำลังกวาดพื้นกราฟบอกว่าอีกฝ่ายคือไมโลเขาคนนั้นเคยเป็นผู้กำกับฝันเหมือนกับฉันจนกระทั่งเขาทำผิดสคริปต์และทำความรู้จักกับนักฝันของตัวเองเขาทำผิดกฎเหมือนกับที่ฉันกำลังทำอยู่และนั่นทำให้เขาถูกลดระดับและเวทีความฝันของเขาก็จางหายไปตลอดกาลกราฟไม่อยากลงเอยเช่นนั้นนั่นทำให้เขาจะไม่ยอมให้มิน่าออกมาจากความฝันของตัวเองอีกแต่สาวน้อยก็บอกว่าเจนนี่ตอนนี้รักสัตว์เลี้ยงของตนแล้วแต่ไม่ได้รักหรือชื่นชอบตนเลยที่จริงเจนนี่เกลียดเธอด้วยซ้ำกราฟไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลืนน้ำลายตัวเองพร้อมบอกกับมินนาว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะออกมาจากโลกแห่งความฝันของตัวเองก่อนที่ไม่นานพวกเขาทั้งคู่จะไปบนเวทีความฝันของเจนนี่อีกครั้งเพื่อจัดเตรียมฉากต่างๆที่มินนาได้เขียนไว้ซึ่งคือร้านแฟชั่นราคาแพงที่มีแต่เสื้อกันหนาวสุดเฉิมของมินนาเจนนี่ปรากฏตัวเข้ามาในร้านและถามกับพนักงานว่ามีแฟชั่นไหนแนะนำไหมอีกฝ่ายแนะนำเสื้อดังกล่าวแต่เจนนี่นั้นไม่ชอบกราฟบอกว่าเรื่องแบบนี้อาจเกิดขึ้นได้ขอแค่เราเริ่มความฝันใหม่ก็เท่านั้นแต่พอครั้งที่สองมันก็ไม่ work ครั้งที่สามและที่สี่เองก็เช่นเดียวกันจนกระทั่งครั้งที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้เจนนี่ในครั้งนั้นรู้สึกชอบเสื้อกันหนาวนี้ขึ้นมาและตกลงที่จะซื้อมันซึ่งก็เข้าตามแผนของมีนาและกราฟที่จัดเตรียมไว้ขณะที่แผนกำลังดำเนินต่อไปไมโลก็ปรากฏตัวและบอกให้กราฟระวังเด็กสาวช่างฝันที่ตนดูแลพร้อมบอกว่าอย่าทำผิดพลาดเหมือนกับเขาเป็นในตอนเดียวกันกับที่ผู้ตรวจงานกำลังมาถึงทำให้มีนาต้องเข้าไปหลบในความฝันเจนนี่ตกใจไม่น้อยนอกเหนือจากนั้นด้านนอกผู้ตรวจการคิดว่ามีอะไรที่ผิดแปลกเกี่ยวกับกราฟที่อยู่ผิดที่เขาไม่ควรจะมาอยู่ในความฝันของเจนนี่จึงได้บุกรุกเข้าไปในนั้นกราฟรีบสั่งให้เจนนี่ตื่นทันทีขณะที่หัวหน้างานยังคงสงสัยเขาและกำลังเปิดม่านที่มิน่าหลบอยู่ในนั้นแต่แล้วเปียโนอันใหญ่ก็ตกลงมาเป็นฝีมือของไมโลที่ช่วยไว้มิน่าจึงหลบหนีไปได้ทันแต่ผู้ตรวจการก็บอกกับกราฟว่าตอนนี้ฉันจับตาดูนายอยู่ผิดกฎแม้แต่นิดเดียวนายได้ลดตำแหน่งแน่ๆหลังจากที่บอสหรือว่าหัวหน้าจากไปกราฟกล่าวขอบคุณไมโล และกลับไปหามินนาที่ความฝันของเธอ ทั้งสองบอกลากันเป็นครั้งสุดท้ายทำให้ในวันรุ่งเช้าที่มินนาตื่นขึ้น ก็เห็นว่าเจนนี่สวมเสื้อกันหนาวของเธออย่างภาคภูมิ และหลังจากที่เจนนี่ถ่ายมันลงโซเชียล ก็ถูกผู้คน unfollow หรือเลิกติดตามเธอไป เจนนี่ในตอนนี้สับสน และคิดว่าความฝันทั้งหลายเปลี่ยนเธอให้เป็นแบบนี้ เธอเริ่มโวยวายและขึ้นไปบนห้อง ก่อนที่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เฮเลนาจะมาบอกกับจอห์นว่าในวันพรุ่งนี้เธอและลูกสาวจะย้ายออกไป เจนนี่หลับฝันร้ายตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ เธอรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่บ้าน และตัวเธอกับลูกก็ไม่อยากจะก่อปัญหาไปมากกว่านี้ ถึงแม้จอห์นจะรั้งไว้ แต่เขาก็ปฏิเสธอะไรไม่ได้ ทำให้ทั้งสองตกลงกันว่าพวกเราจะเจอกันทุกสัปดาห์ คุณพ่อจอห์นนำเรื่องนี้ไปบอกมินนาทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีใจเล็กน้อย แต่ออกอาการเยอะมากไม่ได้ หลังจากนั้นมินนาก็ไปบอกลาเจนนี่ แต่แล้วเจนนี่ก็รู้ความลับของเธอ เกี่ยวกับสมุดโน้ตและภาพวาดแปลกๆที่มีหัวข้อว่าเปลี่ยนแปลงเจนนี่ทำให้อีกฝ่ายได้รู้ว่ามินนาต้องการให้ตนออกไป และเจนนี่จะไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น เธอรู้สึกโกรธมากๆกับสิ่งที่เห็นในไดอารี่ของอีกฝ่าย จึงเดินไปบอกแม่ว่าตนจะไม่ไปไหนแล้ว ก่อนที่ในคืนนั้นเองจะทำกิจกรรมทุกอย่างที่มินนาชอบ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำกับคุณพ่อด้วยเพลงอิตาลี รวมถึงการเล่นหมากรุกที่คุณพ่อชอบเล่นกับมินนา แถมเจนนี่ยังเรียกจอห์นว่าพ่อของตน มินนาที่เห็นก็รู้สึกโกรธมากๆ เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายต้องการแย่งบทบาทลูกจากเธอไป มินนาจึงเริ่มโวยวายและพังทุกอย่างจนเละเทะ พร้อมบอกว่าตนเกลียดทุกคนก่อนจะกลับขึ้นไปบนห้อง เมื่อรู้ว่าในโลกนี้เธอแก้ไขอะไรไม่ได้ เธอก็จะแก้ไขมันในโลกอื่น ทำให้หลังจากที่หลับตาและเข้ามาสู่ในโลกแห่งความฝัน มินนาไม่ทำตามสัญญาอีกครั้ง เธอบงการและควบคุมทุกอย่างในความฝันของเจนนี่ โดยการสร้างฉากและบรรยากาศให้บ้านของเธอเหมือนกับบ้านร้าง รวมถึงหุ่นยนต์แมงมุมตัวใหญ่ที่จะใช้ขับไล่เจนนี่ให้ออกไปจากบ้าน กราฟพยายามเตือนและคิดว่านี่คือความผิดของตนที่ละหลวมในหน้าที่ เป็นต้นเหตุทำให้มินนาเป็นถึงขนาดนี้ เธอควบคุมความฝันด้วยความโกรธเกรี้ยว แทนที่จะเป็นความสร้างสรรค์ทำให้ในทันทีที่เจนนี่ปรากฏตัว บรรยากาศที่น่ากลัวก็เริ่มทำงาน เจนนี่ตกใจกลัวอย่างสุดขีดกับเหล่าแมงมุมนับร้อยตัวที่เข้ามา รวมถึงแมงมุมตัวยักษ์ที่มินนาเป็นผู้ควบคุม และด้วยผลจากการกระทำนั้นทำให้อารมณ์รู้สึกมันมากเกินไป ส่งผลให้โลกแห่งความฝันของเจนนี่แตกสลาย และทุกอย่างอยู่เหนือการควบคุม รวมถึงแมงมุมยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัว กราฟปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับหัวหน้าของเขาด้วยความละอายใจกับการกระทำที่ตนก่อไว้ แต่มันก็อาจจะสายไปเมื่อทุกอย่างพังเละและตกลงไปอย่างเบื้องล่าง รวมถึงตัวเจนนี่ด้วย ทำให้ในรุ่งเช้าวันต่อมา ในเช้าที่มินน่าตื่นขึ้น เจนนี่ไม่ได้ตื่นตาม ทุกคนเป็นห่วงเธอมากๆ เมื่อเจนนี่หลับไหลไปทั้งวัน เธอเหมือนไร้ความรู้สึก เหมือนกับเจ้าหญิงนิทราที่นอนอยู่บนเตียง ทุกคนโศกเศร้า โดยเฉพาะมินน่าที่รู้สึกผิด แต่ก็ไม่มีใครรู้ถึงปัญหาที่เธอก่อ ในคืนนั้นมินน่าได้มาหาคุณพ่อ ที่โศกเศร้ามากกว่าเธอเขาซ่อมแซมกระดานหมากรุกที่เสียหายและนำหมากรุกทั้งสี่มาเรียงกันคือสัญลักษณ์ของพ่อแม่และลูกสาวทั้งสองคนคุณพ่อจองบอกกับมินนาที่รักวันนี้คือความฝันของเขาครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแต่มันได้พังทลายลงไปแล้วและนี่ไม่ใช่ความผิดของลูกถึงจะพูดแบบนั้นมินนาก็รู้ดีว่ามันคือความผิดของตนเธอจึงจะแก้ไขมันทำให้ทันทีที่เข้ามาในโลกแห่งความฝันมินนาไม่ได้ทำตามกฎอีกครั้งเธอออกมาจากฝันของตัวเองก่อนจะพบว่ากราฟนั้นถูกลดระดับและถูกลงโทษให้เป็นคนทำความสะอาดแต่มินนาก็ขอให้อีกฝ่ายช่วยเธอรู้ดีว่าในโลกแห่งความมืดมิดสถานที่ที่ความฝันถูกทิ้งไว้ใต้นั้นเป็นสถานที่ที่กราฟหรือแม้กระทั่งหัวหน้าก็ไม่คุ้นเคยการหาเจนนี่ในนั้นเหมือนกับการหาเข็มในมหาสมุทรโชคดีที่มิน่าเอาโทรศัพท์เก่าๆติดตัวมาด้วยเธอจะโทรเข้าโทรศัพท์ที่เจนนี่พกติดตัวไว้ตลอดเวลาและเธอก็จะหาเจนนี่ได้ไม่นานหัวหน้าก็เข้ามาแต่กราฟก็ช่วยปลอมตัวและช่วยไว้มิน่าตัวจริงอยู่โลกเบื้องล่างสถานที่ต้องห้ามที่ไปแล้วจะไม่มีวันได้กลับมามิน่าเริ่มสาดส่องไฟไปทั่วพื้นที่ก่อนจะเจอเจนนี่ในที่สุดเธอกล่าวขอโทษอย่างใจจริงเจนนี่ในตอนนั้นยังโกรธอยู่แต่ทั้งสองมีเวลาไม่มากมิน่าต้องพาเจนนี่ขึ้นไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะสายมากเกินแต่แล้วแมงมุมยักษ์ก็ปรากฏตัวทั้งสองหนีเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งในบ้านที่เจนนี่พยายามจะลืมเลือนมันเนื่องจากในอดีตที่แสนเจ็บปวดของเจนนี่เธอได้ยินพ่อแม่ทะเลาะกันคุณพ่อไม่ค่อยปลื้มนักที่มีเธอทำให้เธอนั้นเกลียดตัวเองส่งผลให้เธอเกลียดคนรอบข้างไปด้วยเสียงทะเลาะจากพ่อแม่บ่งบอกว่าคุณพ่อนั้นไม่พอใจและรู้สึกมีความสุขมากกว่านี้ก่อนที่จะมีลูกสาวอย่างเธอมินน่าได้เข้าไปปลอบและก็ได้บอกกับสาวผมทองว่าพวกเราล้วนเปลี่ยวเหงาเหมือนกันและหากฉันสามารถเป็นน้องสาวของเธอได้ฉันก็จะทำหลังจากที่พูดให้กำลังใจเจนนี่จับมืออีกฝ่ายและก้าวข้ามบาดแผลในจิตใจของตัวเองไปพร้อมกับน้องสาวอย่างมินนาสองสาวผู้มีบาดแผลทางใจได้หาทางออกมาจากโลกแห่งความฝันแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องหลบหนีปีศาจแมงมุมตัวใหญ่ยักษ์จากงานควบคุมที่มินนาเรียนรู้มาทำให้เธอรู้วิธีการควบคุมชิ้นส่วนที่แตกหักเหล่านี้เพื่อต่อขึ้นไปเป็นทางจนถึงด้านบนแต่แล้วก็มาถึงทางตันเมื่อชิ้นส่วนด้านหน้าตกลงไปเว้นเสียแต่หัวหน้าและกราฟจะมาช่วยสิ่งที่กราฟทำนั้นกล้าหาญคือการกระโดดลงไปอย่างไม่ลังเลถึงแม้จะรู้ดีกว่าใครว่าดินแดนนี้น่ากลัวที่สุดแต่เขาก็ยืนกรานจะช่วยสองสาวผู้อับโชคจนตนนั้นทำสำเร็จแต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตมินนาและเจนนี่สามารถหนีขึ้นไปได้ทันทีแต่ทั้งสองเลือกที่จะอยู่ต่อเพื่อช่วยกราฟและด้วยการร่วมมือกันของทั้งคู่พวกเขาทำสำเร็จหัวหน้างานดุด่าเล็กน้อยพร้อมกล่าวตักเตือนสองสาวว่าไม่ควรทำแบบนี้อีกทำให้ในรุ่งเช้าวันต่อมาเจนนี่ตื่นขึ้นและคืนดีกับน้องสาวใหม่ของเธอและด้วยวีรกรรมที่กล้าหาญของกราฟทำให้เขากลับมาได้งานใหม่อีกครั้งทั้งหมดนี้คือ Dream Builder ผู้สร้างฝัน หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ